มันมา บักเถิกนะ เตรียมกล้องให้อยู่ท้ายไปให้มีฝอยเบิ่งหมด มักบ่นี่
ไปลงไกลๆลงไปไกลๆไกลๆมันเลย
บัวมันนี่มันกระตำเนาะ
บ่เป็นหยัง
มาเด้อ
เย้
หู มันหูเด้โอต้น ลงไปเลยนั่นมีพ่ออยู่หันอยู่ลงไป ถ่ายเลย มันหูได้รูปออกมันไวๆเลย
เห็น มันอันนั้นอยู่วะ
ได้ไหมไม่แล้ว
จังได๋สิไปถ่ายได้วะ มันไหลวะ
ป้าลาจะนอนละได้ไหมไม่ ได้กันลูกไม่พอใจ
มันแม่นน้ำลาย
ไอ้ป้ากันพี่ ไอ้ป้ากัน
ป้า ดแต่กูป้าดซะก่อน
เขาเห็นไอ้ป้าเล่นอยู่
ฟังหนึ่งมึงไปปอกให้มันสิ
ไอ้ป้ากันเล่น
มันบ่กินเลย
บ้านเขาชนะเขาได้ไหมไม่
มันว่าน้ำลาย
เฮ้ย
ได้ไหม
บัดนี้กูได้เอาไม้มาบัดนี้มันออกเหียมันยังว่าน้ำลายเสืออยู่ พ่อแมน ป้าดหน่อยๆกูจะขี้เดียดคนสิเด็ก
ฟ้องหัว
มึงกินของคนมาไงเด้อตูน
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อัน
ยางลงไป
ชนะอัน
บัวมันอยู่ต่ำ
มันสีทรงหัวใจเนาะนี่ เรามันก็สิ
ได้หรือไหม
แล้วเขาก็
ต้นนี้หยังนี่นะ
มันอยู่ไก่มันงามดอก
มันต้องใช้แต่ตัวเดียวมันได้
<laughs> หญ้าย้วนมันเป็น
ปีกแมงดาเตี่ย
ลงไปไกลๆ
มันประกาศลงไปนะ
อ๋อนั่นนะคนอยู่หันอยู่น่ะ
สายเลือดบอยอุบลพี่น้อง
ไปลูกมันก็ได้เด้ต้นไปลูกมันได้เด้
ลายทำทายเลย
เอาตัวนั่นออก
กำลังมาแรงครับ
ตัวแดงออก โอ้ยเดี๋ยวจะ ไปแล้วพวกก่อน
ไว้ที่น้องเลย
ฮะ
ไว้ที่น้อง
แม่งด่าหลายติเดี๋ยวนี้เพิ่นแต่เขานี้
อย่าสูบมึงไปสูบไก่ล้มดูทางลมนะ มึงรู้ลูกมึง
ล้างเหรอพี่ล้างเหรอพี่
ลู กตัวใดลูกตัวใดก็เยินบักเนี่ยตัวผู้เนี่ย
มีแต่ดำ ตัวผู้ใหญ่อะ
สายเลือดตัวใด
มาแล้วมาแล้ว
บักกันยัง
พุตตัน
พุตตัน
ตั้น99
พุตตัน99
เรียนหัว
บะมันแดงครับ งามอยู่
เขากับ
โอ้เมื่อไหร่ไปไทยไปไทย
แม่ปอกให้แล้วนี่แม่เอามีดปอกเอามีด
ฮะลุง ย่ำไปไทยอ่ะตอนเกียรหน้าไปไทยเนี่ยเด้
อืม
อย่ำเกียรหน้านะ เราจะโทรมาหาดอกมีเฟซอยู่
สังกาขี่รถน้ำนอกผัวจนเต็มปานนั่นนะ
ไปได้เก็บไปได้อยู่นี่หรอ
ข้างหอกนะ
บ่กล้าขี่ก็ได้ย่างเนาะเราก็ขี่นั่นล่ะ
ประกล้าขี่น้ำแล้วแต่สติครบ32กับขับไปทั่วไหมเนาะลงสากับพองกันไหม
ว่าล่ะ ยอมฟัง
<laughs>
รุ่นฟอนไหมเนาะ
ถ้าไปนั่นเนี่ยเด้อไปบ้านถ้าไปหาพ่อเนี่ย ไปบ้านจิรินนะ
พ้องก็ไปอยู่หันเดิน
บ่อยู่อยู่บ่อยู่กับไปด้วย
ส่วนพอมึงไปเต้นหมดนะเพราะมโหรีไว้เนี่ย
มีดปัด
ปั๊บรวด
ถ้าไปเนี้ยโดนๆเห็นกันเทียเนาะ
ไว้นี่ไว้เห็นไว้นี่ ข่อยบุกมากินไรเนี่ยมองนี่ต้อง
รู้ล่ะ ยานมัน ว่าน้ำลายไอ้ต้นมันบ่กิน อย่าบีบบีบดูดก่อน น้องขิงแลนไปหยังห้องนึงนี่ แลนไปสายเฮ็ดหยัง
เจ้าคือ
นี่วางสิลงอย่าไปลงเองเด้อเพราะมีคนอยู่หันตายดิ
ปลาเขาเลย
จับปะลูก จับปะ
อีปลา
เอ๋นอน
หมดแล้ว อุ้ยเขาลืมกิน
นั่งแบบว่าอีต้น
แดดฮ้อนครับเนาะ
เขา
รถสไลด์ให้กู
ไม่อ่อนเลยล่ะ
เรากินคนน่ะ
เออเสียปลา
เอาข้างเสียง
เราขวดใหญ่หนึ่งกินสองคนนะ
เอ้ยทั้งเหล่าทั้งเบียร์
ล่วงเลยนะ
เบียร์เบียร์พร้อมดิ
แม่เนาะ เออ
เบียร์สองขวด
เอาบักคักแม่เนาะ
เว้ย
มันเลย
เราคนหนึ่งสองคนเบิดเลยเด็
มันเหมือดเลยแหละว่าเหลือแล้ว
มานำเบียร์อีกละเจ๊
เรากินเบียร์ก่อนมา
มันบ่ถึงดิ
เรามาที่หลังครับ
เอามาที่หลังนอนที่หลังมา
ไม่อย่างนี้หรอไอ้เบียร์ไก่เนี่ย
ป่าย่างดูเกียบมันเจอหมอปันอาจารย์ของคนหนึ่งเหรอ
ดังป้องเลยเดี๋ยว
เจอดังพ้องเหรอ
ตัวนั้นมัน
เจ้าหมอ
เลียดบอยอุบลหลอดสุดท้ายเลยครับในเมืองไทยเนี่ย
ปลาเลย
หลอดสุดท้ายเลยนั่น
เออ
ยัดเอ๊ะบอกให้ไปเอาผมขึ้นรถ
มาจาก สั่งพิเศษ
รังพิเศษบ่มีอีกแล้วได้มาติดมาตัวเดียวเป็นตัวผู้พร้อมนะครับ
เอาใจสงกรานต์
แล้วบอกว่ายัดอี
5 เดือน
อายุ5 เดือนกำลังงาม
อ่ะเจ้า ดีเจ้าแม่ซี
สูงเมตรยี่
เอาไม้กวาดมาให้แม่หน่อย
ความสูงเมตรยี่
กินละลายแล้วก็พากันไอ
อายุ 5 เดือน
เอาไม้กวาดมาให้หน่อย
เจมันลงน้ำสระ
ทำนี่ก็ได้ตัวละ20,000แล้วเด้องัวผู้น้อยน้ำตลาดนั้น
มันลงน้ำสระสองรอบแล้ว
บ่เหลือมั้ง
เขาไปขุนข้าวเดียวตลอด
เท่าเดียว
2 เดือนเขาก็ได้แล้ว 50,000
ปุ๋ย
ไปขุนเอา
ปุ๋ยปุ๋ย
มาคุ้นได้เล่นน้ำพร้อม
ก็ได้ปลาบ่ล่ะ
นี่
ดังให้กูอยู่มันติดเต็ม
ห้าตัวว่ะ
โอ้ตายแล้วติ
ดังเลย
ไปคู่ มันเศร้ากลาง
ไปกูขึ้นมาไปใส่หมอครับที่มันถือก
เสือกมันจะตายโตนะมันเขาบ่ต้องการมันจะตายก่อน
ไปมา
แกนะ
ไปนั่งเป็นหมู่นี้ยานอยู่ดิ
มันที่ตายก่อนเหรอ
ย่าน
มาแล้วแม่
ก็ตะกวนกับรวยไหลยังแม่นรวยไหล
น้ำเพียง
โอ้โหลอยลาย
บ่หำ มันรวยไหลขานะต้ม
เออชามเลย
ตำดังปิ่งเลยเด็ ตำดังปิ่งเลยตัวหนึ่ง
ปลา